วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้ครับวันพฤหัสที่ 27 มกราคม 2565 ครับสำหรับ 4 คู่ที่เด็ดในวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลในรายการของฟุตบอลโลกนะครับรอบคัดเลือกในโซนของอเมริกาใต้นะครับเอกวาดอร์เจอกับบราซิลครับปารากวัยกับอุรุกวัยและก็ชิลีกับอาร์เจนตินาและอีกคู่นึงนะครับมาดูในโซนเอเชียของเราครับเป็นการเจอกันระหว่างออสเตรเลียและก็เวียดนามนะครับผมมาดูที่คู่แรกเลยนะครับเอกวาดอร์เจอกับบราซิลนะครับทางทีมเยือนบราซิลนะครับอยู่ในอันดับ 1 ของตารางครับแล้วก็เอกวาดอร์เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 3 สถิติเจอกันล่าสุดนะครับก็เสมอกันมาในบ้านของบราซิลนะครับ1-1 แล้วก็ที่เหลือนะครับเหมือนว่าทางฝั่งบราซิลนะครับจะเก็บชัยชนะไปได้ถึง 7 ครั้งเลยทีเดียวจาก 10 นัดหลังสุดนะครับ ก็ดูแล้วเป็นทางบราซิลนะครับที่ดูดีกว่าอย่างชัดเจนมาดูฟอร์มช่วงนี้ของเจ้าบ้านเอกวาดอร์นะครับผลงานในช่วงนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับเสมอกับเอลซัลวาดอร์ 1-1 นะฮะชนะชิลีนะครับชนะเวเนซุเอลาชนะเม็กซิโกเสมอโคลัมเบียนะครับแล้วก็สถิติการเล่นในฝั่งเจ้าบ้านนะครับ8นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป 5 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับส่วนทางฝั่งบราซิลนะครับฟอร์มในช่วงนี้ก็ถือว่าต้องร้อนแรงเช่นกันนะครับผมสถิติ 10 นัดหลังสุดนะครับชนะไป 7 เสมอ 2 แพ้ 1 นะฮะล่าสุดไปเสมอกับอาร์เจนตินามา 0-0 นะครับชนะโคลัมเบียนะครับถล่มอุรุกวัย 4-1 เสมอโคลัมเบียชนะเวเนซุเอลานะครับชนะเปรูก็ฟอร์มถือว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ฟอร์มในการไปเล่นในฝั่งทีมเยือนเนี่ยก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยด้วยนะครับผมวันนี้ราคาเปิดมาที่ทางบราซิลนะครับต่อที่ 0.5/1 นะครับครึ่งควบลูกก็ราคานี้ทำเงินไป 4 นะครับส่วนฝั่งเอกวาดอร์นะฮะราคานี้ทำเงินไป 2 เสียไป 3 นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับราคาครึ่งควบลูกนะฮะผมขอมองไปทางฝั่งทีมเยือนบราซิลมากกว่านะครับเพราะว่าสถิติในการเจอกันนะครับผมทางฝั่งบราซิลทำได้ดีกว่ามากนะครับวันนี้ก็มีโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะฮะและฟอร์มที่ผ่านมาก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับผมชนะเกือบทุกนัดนะครับซึ่งในตารางนะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับ 1 ด้วยนะครับเกมนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะฮะก็น่าจะบุกมาแล้วเก็บชัยชนะไปได้ครับโอกาสค่อนข้างสูงเลยครับผม มาที่คู่ที่2นะครับปารากวัยเจอกับอุรุกวัยครับปารากวัยนะครับอยู่ในอันดับ9นะครับรองบ๊วยนะฮะเจอกับอุรุกวัยอันดับที่7ครับซึ่งคะแนนก็ไม่ห่างกันมากนะฮะห่างกันแค่3แต้มเท่านั้นเองสถิติในการเจอกันล่าสุดนะฮะเป็นทางฝั่งอุรุกวัยนะครับที่เปิดบ้านชนะไป 1-0 นะครับก่อนหน้านั้นเสมอกัน 0-0 และก็มีอีกครั้งหนึ่งในปี 2017 นะครับเป็นทางฝั่งอุรุกวัยเนี่ยที่เอาชนะปารากวัยไปได้ครับผมก็สถิติในการเจอกันเนี่ยอุรุกวัยดูดีกว่ามากนะครับฟอร์มในช่วงนี้ของปารากวัยครับล่าสุดไปเสมอกับโคลัมเบียมา 0-0 นะครับก่อนหน้านั้นแพ้ชิลีนะฮะแพ้โบลิเวีย 4-0 ครับแพ้ชิลี 2-0 ก็ถือว่าช่วงหลังนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทางฝั่งของปารากวัยแต่ว่าฟอร์มในการเล่นในบ้านของพวกเขานะครับก็ถือว่ายังพอทำได้ดีอยู่นะครับผม5นัดหลังสุดที่เล่นในฝั่งเจ้าบ้านนะครับชนะไป2เสมอ2แพ้1ครับส่วนทางฝั่งอุรุกวัยนะครับล่าสุดเนี่ยไปแพ้กับโบลิเวียมานะฮะ 3-0 ครับแพ้อาร์เจนไปถึง2ครั้งนะครับเย่าเยือนแพ้บราซิล 4-1 นะครับเสมอโคลัมเบียชนะเอกวาดอร์ 1-0 ชนะโบลิเวีย 2 ก็ถือว่าช่วงหลังนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้ติดต่อกันมา 4 ครั้งเลยนะครับผมและก็สถิติในการไปเล่นในทีมเยือนนะฮะก็แพ้ติดต่อกันมา 3 นัดรวดครับสำหรับวันนี้นะครับราคาเปิดมาที่ทางฝั่งอุรุกวัยครับต่อปปนะครับราคานี้ทำเงินไป 2 เสียไป 3 นะครับส่วนทางเจ้าบ้านปารากวัยเนี่ยทำเงินไป 3 เสียไป 2สำหรับคู่นี้นะครับฟอร์มในช่วงหลังนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเทียบกันแล้วทางฝั่งปารากวัยดีกว่าเล็กน้อยนะครับผมแต่สำหรับคู่นี้นะครับในการเจอกันเนี่ยจะเป็นทางฝั่งอุรุกวัยเนี่ยที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะได้เกือบทุกครั้งนะฮะในการเจอกันของทั้งคู่นะครับเกมนี้ก็เปิดมาที่ต่อปปนะฮะผมขอไปทางอุรุกวัยนะครับผมน่าจะมีโอกาสลุ้นนะครับในการบุกมาแล้วเฉือนชนะไปได้มากกว่านะครับคู่นี้ก็ขอไปทางอุรุกวัยนะครับ มาคู่ที่3นะครับชิลีเจอกับอาร์เจนตินาครับอาร์เจนตินานะครับทีมรองจ่าฝูงนะฮะก็ตามหลังทางบราซิลอยู่ 6 แต้มนะครับผมวันนี้มาเจอกับทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับชิลีฮะอยู่ในอันดับที่ 6 ครับแข่งไปแล้ว 14 นะครับชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 6 ก็มีอยู่ 16 แต้มนะครับในการเจอกันของทั้งคู่นะครับล่าสุดเสมอกันไปในบ้านของอาร์เจนตินาทั้ง 2 ครั้งเลยนะครับ1-1 ก่อนหน้านั้นชิลีก็เปิดบ้านเสมอกับอาร์เจนไปเหมือนกันนะฮะ0-0 ครับก่อนทั้งคู่เจอกันเนี่ยมักจะเสมอนะครับไม่ก็เฉือนชนะไป 1 เม็ดเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูสีนะครับคู่นี้แต่ถ้าว่านะครับถ้านับจากสถิติตั้งแต่ปี 2012 มานะครับทางฝั่งชิลีเนี่ยไม่สามารถเอาชนะอาร์เจนตินาได้เลยนะครับทำได้ดีสุดก็แค่เสมอนะฮะมาดูฟอร์มช่วงนี้ของชิลีนะครับล่าสุดไปชนะเอลซัลวาดอร์มา 1-0 นะฮะเสมอเม็กซิโกแพ้เอกวาดอร์นะครับชนะปารากวัยชนะเวเนซุเอลาฟอร์มการเล่นในบ้านช่วงหลังนี้ก็ถือว่า 50-50 นะครับชนะไป 2 แพ้ไป 3 นะครับส่วนทางฝั่งอาร์เจนตินานะครับล่าสุดเนี่ยไปเสมอบราซิลมา 0-0 นะครับชนะอุรุกวัย 1-0 ไงชนะเปรู 1-0 ชนะอุรุกวัย 3-0 ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงนะครับในช่วงนี้ของอาร์เจนตินานะครับผม 10 นัดหลังสุดชนะไป 7 เสมอ 3 แพ้ 0 ครับซึ่งฟอร์มในการไปเล่นในทีมเยือนเนี่ยฮะก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับยังไม่เคยแพ้ใครนะครับในรอบคัดเลือกนี้นะครับผมวันนี้ราคาเปิดมาที่ทางอาร์เจนตินานะครับต่อปปนะฮะราคานี้ทำเงินไป 2 เสียไป 3 ครับส่วนทางฝั่งชิลีทำเงินไป 5 ครั้งหลังสุดเลยนะครับผมขอโทษนะครับวันนี้เป็นทางฝั่งของชิลีนะครับที่ต่ออยู่ก็สำหรับคู่นี้นะครับในการเจอกันช่วงหลังนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างสูสีมากๆนะครับผม3นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับก็เสมอกันไปทั้ง 3 นัดเลยซึ่งทางอาร์เจนตินานะครับเปิดบ้านไป 2 นัดเลยครับแต่ก็ทำอะไรในฝั่งของชิลีได้ไม่มากนักนะครับแล้วทางเว็บเนี่ยฮะเปิดมาที่ทางชิลีต่อนะครับเกมนี้ผมก็ขอเลือกไปทางฝั่งของอาร์เจนตินานะครับขอมองไปทางฝั่งอาร์เจนตินาถ้าเทียบกันแล้วนะครับมีโอกาสลุ้นได้มากกว่านะครับผมก็เกมนี้ไปทางฝั่งทีมเยือนครับ และมาที่คู่สุดท้ายนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียของเรานะครับทางฝั่งเจ้าบ้านครับออสเตรเลียเจอกับทีมเยือนเวียดนามครับในตารางคะแนนตอนนี้นะครับทางฝั่งออสเตรเลียอยู่ในอันดับที่3นะฮะแข่งไปแล้ว6นัดชนะไป3เสมอ2แพ้1นะครับมีอยู่11แต้มส่วนทางฝั่งของเวียดนามนะครับอยู่ในอันดับที่6นะฮะทีมบ๊วยของตารางเลยนะครับแข่งไปแล้ว6นัดยังไม่เคยชนะใครนะครับเสมอ0นะฮะแพ้ไปถึง6ครั้งนะครับผมมีอยู่0แต้มนะฮะถือว่าอาการ น่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับสถิติในการเจอกันล่าสุดนะฮะก็เป็นทางฝั่งออสเตรเลียเลยครับที่ชนะไป 1-0 มาดูฟอร์มช่วงนี้ของออสเตรเลียนะครับล่าสุดเสมอกับจีนไป1-1นะครับเสมอซาอุดิอาระเบียแพ้ญี่ปุ่น 2-1 นะครับชนะโอมาน 3-1 ก็รู้สึกว่าช่วงหลังนี้ฟอร์ม drop ลงไปนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นนะฮะเก็บชัยชนะได้เกือบทั้งหมดนะครับส่วนฟอร์มทางฝั่งของเวียดนามนะครับล่าสุดก็ไปเสมอกับไทยมา 0-0 นะฮะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยโดนไทยจัดไป 2-0 นะครับในศึก AFF ครับนะฮะวันนี้ราคาเปิดมาที่ทางฝั่งออสเตรเลียเนี่ยต่อ 1.5/2 นะครับผม ก็ต่อค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ สำหรับคู่นี้นี่ครับผมก็มองว่าทางฝั่งเวียดนามนะครับในรายการของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี้นะฮะทำได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับฟอร์มค่อนข้างห่วยจัดๆนะครับผมเล่นมา 6 นัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็แพ้ไปทั้ง 6 นัดด้วยซึ่งคราวก่อนนะครับก็เปิดบ้านพ่ายให้กับออสเตรเลียไป 1-0 นะครับเกมนี้ก็มีโอกาสมากนะฮะที่ออสเตรเลียจะเปิดบ้านแล้วก็ชนะไปได้นะฮะอย่างต่ำ1เม็ดต้องมีแล้วครับก็ถ้าออสเตรเลียชนะนัดนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปนะครับเป็นอันดับที่ 2 ได้เกมนี้ผมก็ขอเชียร์ไปทางฝั่งของออสเตรเลียนะครับน่าจะเปิดบ้านจัดทางฝั่งของเวียดนามไปได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ4คู่นะฮะในรายการของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกขอไปบราซิลครับคู่ที่2ไปอุรุกวัยคู่ที่3ไปอาร์เจนตินานะครับแล้วคู่ที่4ไปออสเตรเลียครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับในช่องของดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดนะครับผมก็มีคู่ฟุตบอลที่เด็ดแบบนี้นะครับมาพูดคุยวิเคราะห์กันในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ